อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า A minor แบบทาบสาย A minor แบบทาบสายจับยังไงนะครับมาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ในสายที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ นิ้วกลางไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปนิ้วก้อยกดลงที่ช่องที่เจ็ดเหมือนนิ้วนางนะครับ แต่เป็นสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะได้คอร์ด A minor แบบทาบสาย เสียงประมาณนี้ อ่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ